พรเพชรคลินิกการแพทย์แผนไทย คลินิกแห่งแรกที่ให้บริการนวดแผนไทยและแผนปัจจุบัน โดยผู้พิการทางสายตาที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์แผนไทย พร้อมบริการทุกท่าน ณ ถนนจันทร์เก่าซอย 5 ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ปรึกษาและนัดหมายล่วงหน้าที่ 026780763 ถึง 4
ก็อย่างที่ผมได้เล่ามานิดนึงนะครับที่จะเท้าความก็คือว่าทาง ผู้จัดการโรงแรมโอเรียนเต็ลที่เขาเป็น ผู้อุปการะคุณพวกผมเนี่ยมาก่อนเนี่ย เขาก็บอกให้ผมมาเล่น
ค่ะ
เปียโนเช่นนั้นเถอะก็หลังจากที่คุยกับผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็ยินยอมผมก็เลยได้มาทำเล่นเปียโนที่นั่น
ค่ะ
ตั้งนั้นเป็นต้นไปเลยนะครับ
คุณครูเนี่ยได้มีโอกาสไปเล่นเปียโนให้กับผู้ใหญ่ในบ้านเมืองฟังไหมคะทำไม
อ๋อครับโอกาสมันก็มา ที่เราได้เล่นเปียโน ให้กับ ผู้ใหญ่ คือจริงอยู่ที่โรงแรมโอเรียนเต็ลหรือใน5ดาวทั่วๆไปจะพวกนี้ถ้าอยู่ที่นั่นก็ได้เล่นให้ผู้ใหญ่ทั้งนั้นแหละครับมีโอกาสได้เล่นให้ผู้ใหญ่ฟัง งานที่โอเรียนเต็ลประมาณสักเดือนหนึ่งก็ ถูกทาบทามจากเพื่อน ให้ไปทำงานที่สถานทูตออสเตรเลียผมก็เลยตอนเช้าก็ทำงานที่สถานทูตแล้วตอนเย็นก็ มาทำงานที่โอเรียนเต็ลเลยรู้จักเพื่อนฝูงเยอะหน่อยนะ เวลามีงานอะไรก็ไปเล่น ก็เจอผู้ใหญ่เยอะแหละครับ ธรรมดาก็ต้องเรียกกับผมก็ ยินดีกับแขกทุกคนที่มาฟังพวกเราเล่นนะครับก็มีโอกาสเล่นแขกทั่วๆไปจนกระทั่งถึงเบื้องสูงสุดนะครับเราก็ เล่นกันทั้งนั้นแล้วก็เราก็ถือว่าเป็น เกียรติประวัติของเราที่ได้ รับใช้ได้เล่น
นอกจาก ดนตรีแนวแจ๊สเนี่ยค่ะ ยังชอบแนวอื่นๆบ้างไหมอะคะ
ชอบครับผมจะชอบประเภท Light Music คือ Light Music นี่มันประเภท คลาสสิก เล็กๆบวกกับดนตรี ที่ฟังแล้วสบายๆเช่นดนตรีจากฟิล์มหนังจากซาวด์แทร็กของหนังอย่างเงี้ย ของภาพยนตร์เนี่ยนะครับซาวด์แทร็กของภาพยนตร์เช่น อย่างเช่นเรื่อง The Sound of Music มั่งเรื่องของ South Pacific พวกอะไรอย่างนี้มันเพลงเขาเพราะๆนะแล้วก็พวกคลาสสิกที่มันฟังง่ายๆเงี้ยผมก็จะชอบทั้งฟังชอบทั้งเล่น ฮะ แต่ฟังมากกว่าเล่น <laughs> ถ้าถามผมรักเปียโนไหมผมก็รักเปียโนนะครับเพราะว่าเปียโนก็เป็นที่มาของ หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรในชีวิตผมมันก็ไม่หนีเปียโนมาก่อน นะฮะ เพราะว่าเพราะเล่นเปียโนนี่ผมก็ได้ทาบทามให้ไปทำที่นี่ทำที่อื่นมั่งอะไรมั่ง นะ ได้จีบสาวก็เพราะเปียโนนี่แหละ
ที่ไหนคะที่ไหนคะจีบ
วัยรุ่นแล้วใช่แต่ตอนที่วัยไม่รุ่นนี่ไม่ค่อยได้คิดเรื่องดังนั้นนะฮะ
อืม
เพราะว่าสื่อกลาง <laughs> เปียโนบางทีมันก็หนวกหู <laughs> ฮะไปเล่นในที่ที่มันบางทีเขาไม่อยากจะฟังมันก็เขาจะหนวกหูอยู่ผมเรียนซอด้วงสมัยตอนผมเล็กๆผมก็ไปเล่นในวงดนตรีไทย
อืม
แล้วพอดนตรีไทยบรรเลงเสร็จ ดนตรีสากลผมก็ไปเล่นเปียโน
ค่ะ
อยู่ที่วงสากลไอ้ความ แตกต่างมันต่างกันเลยนะฮะ ดนตรีไทยนี่เอาน้ำร้อนน้ำชาให้ หนูเขาดื่มหน่อย แม้แต่ไปดนตรีสากลนี่ผู้หญิงมาพัดวีมันร้อนนะ มันดูมันต่างกันเยอะตอนหลังครูตามไปมันไม่อยากไปแล้ว <laughs> ผมอยู่สากลนี่แหละไปหาคนซอด้วงมาเล่นใหม่แล้วกัน อาจจะพูดว่านั่นก็เป็นเพราะว่าดนตรีช่วยไว้ก็เยอะนะครับที่เราได้รู้จักคนเยอะขึ้นนะถ้าพูดอย่างนั้น ผมได้รับโล่พระราชทาน นะฮะจากสมาคมดนตรีโดยในหลวงพระราชทานเนี่ยที่วังสวนจิตรลดาล่ะ อันนี้ก็ผมก็ภูมิใจที่ได้รับจาก พระหัตถ์ของในหลวงก็เป็นเรื่องที่ เราก็ภูมิใจมาก อยู่โอเรียนเต็ลเนี่ยอยู่โรงแรม5ดาวเนี่ย มักจะได้เล่นกับศิลปิน เยอะแยะถ้าเป็นส่วนตัวจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบทุกคนเลยนะ
ค่ะ
จะเป็นคนกลองจะเป็นคน เป่าแซกโซโฟนจะเป็น เสียเดียวคนเปียโนมันมีเปียโนหลังเดียวมันก็เล่นกันไม่ได้ <laughs> พวกผมก็เล่นกับพวกส่วนมากจะเป็นฝรั่งนะครับ วงฝรั่งที่เขามา แล้วก็มาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็เอาแซกโซโฟนมาเป่าอะไรต่ออะไรก็ดีตอนที่บิลคลินตัน มาที่โอเรียนเต็ลน่ะ ตอนนั้นผมไม่ได้เล่นน่ะ ท่านมาเล่นแซกโซโฟน ที่ไอ้ When the Saints Go Marching In อะไรต่ออะไรเงินผมไม่ได้อยู่ ผมไม่ได้เล่นยังนึกเสียดายอยู่นะ ฮะ แต่ว่าก็มีเนี่ยบุคคลต่างๆที่มาเล่นแต่ได้สัมผัสมือกันหลายคนนะครับอย่างพวกจะเป็น Duke Ellington อะไรเบนนี่กูดแมนพวกนักดนตรีแจ๊สแนวหน้า แล้วก็ได้เล่นกับพวก ส่วนมากก็ตามอาจารย์คณาจารย์ตามมหาวิทยาลัยครับก็ ยังได้เล่นกันแต่ผมไม่ได้เล่นที่มหาวิทยาลัยหรอกเล่นตามคลับ <laughs> เล่นตามคลับนะเจอกันก็เล่นกันถามว่าผมชอบใครเป็นพิเศษ ผมก็ชอบทุกคนเลยนะจริงๆเพราะแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วเขาก็ใจดีกันทั้งนั้น มันก็เป็นไปตามภาษาเด็กๆนะครับ เป็นเรื่องแปลกคือพ่อผมเป็นทหารนะ ตอนนั้นตอนที่อยู่ชั้นมัธยมอนุบาลชั้นประถมเขาก็ถามนะเธออยากโตขึ้นจะเป็นอยากจะทำอะไร บอกผมก็อยากจะเป็นทหารนะเหมือนพ่อผมอ่ะ มันก็มีเสียงหัวเราะ อย่างครื้นเครงผมว่าหัวเราะในความไม่ค่อยเอาไหนของผมมากกว่า ก็ไม่ว่ากันนะเราก็รู้สึก เราก็แปลเจตนาว่าเขาหัวเราะดีใจว่าเราคิดมีเหตุผลดีอะไรเงี้ยนะแต่ที่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก <laughs> พอโตขึ้น อยากเป็นครูเนี่ยก็อยากอยู่แต่คืออย่างนี้ครับตอนแรกเนี่ย ผมได้รับการพูดกับผู้ใหญ่เขามักจะพูดบอกว่าเธอไปทำงานที่สหประชาชาติสิ แปลเป็นล่ามเนี่ย ที่เขาเรียก interpreter เนี่ยคุณไปเป็นล่ามแปลเวลาเขาพูดเนี่ย นะเอ้ยเงินมันเยอะนะอะไรต่ออะไรเงี้ย เราก็เห็นแก่เงินนะมั้งอยากได้ชื่อเสียงไม่เคยคิดถึงกันตอนนั้น เฮ้ยเงินดี เราก็หวังอย่างนั้นนะครับหวังไอ้เรื่อง เล่นดนตรีนี่ที่จริงผมก็ชอบอยู่หรอกมันก็เป็น sideline มันเหมือนกับเป็นงาน อดิเรกแต่ไปไปมาผมไปเถียงกับเพื่อน บอกไหน you เคยบอกว่า you ชอบงานดนตรีเป็นอดิเรกไงบอกว่าก็ใช่ไงบอกไม่ได้แล้ว เป็นงานประจำของ you แล้วงานหาเงินของ you จะบอก you เป็นนักดนตรีไปแล้วตอนนี้ you จะบอกเป็นอดิเรกไม่ได้หรอก ก็เลยต้องพูดว่าผมก็ต้องยอมจำนนนะว่าผมเป็นนักดนตรี แล้วก็งานอื่นก็ถือเป็นงานอดิเรกไปหมดเลย สิ่งที่เราทำได้เนี่ยมีเยอะ มีเยอะมาก ไอ้เราก็ไม่ท้อเพราะว่าการท้อใจนี่มันทำให้เรา มันแทบจะหยุด ชีวิตให้อยู่กับที่หรือจะถอยหลังไปมากนะ